อ่า
เป็นเหมือนบ้านเหรอ
เหมือนบ้างเหมือนบ้างครับผม
คือร้านแบบอยู่ชั้นสองแบบเนี้ยทุกคน คือถ้าเราเดินผ่านไม่รู้ว่ามีร้านด้วย ใช่ นอกจากว่าคนจะพามาจริงๆ โอ้ ข้างในคือเป็นร้านจริงๆทุกคน โอ้โหโคตรเยอะทุกคน
ใช่
นี่แหละก๋วยเตี๋ยวที่แบบบ้านเราจริงๆทุกคน เหมือนบ้านเราจริงๆ เดี๋ยวผมลองนะสุดละ
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้น
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะฮะแบ๊กเขาเนี่ยจะพาเราไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะฮะ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเหมือนบ้านเราเลย ทั้งๆที่เราอยู่ที่อียิปต์นะ คือผมโคตรคิดถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวมากๆ แต่ว่าเราไม่มี คือหาไม่เจอไง จนกระทั่งวันนี้แบ๊กเขาว่าที่นี่มีเป็นร้านของนักเรียนไทยนะฮะทุกคน นักเรียนไทยที่เขาเรียนที่นี่แล้วก็ก็เปิดร้านไปด้วยนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปกินกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค
ดูก่อนนะสิ ไปครับผม
ไป
ไป อันนี้เป็นโซนนักศึกษาเหมือนกันส่วนใหญ่นักศึกษามาเลยก็จะอยู่แถวนี้มาก
อ๋อ นักเรียนในแถวนี้
ใช่นักเรียน ที่นี่โซนนี้เรียกว่าไฮซาเบะ
ไทยซาบไหม
ครับผม
คือโซนของนักศึกษานะ
คนนักศึกษาเหมือนกัน
ไหนไป
เนี่ยครับผม
อ๋อข้างบนเนี่ย
ครับผม
โอ้ คือร้านอยู่ข้างบนแบบเนี้ย
อ่า
เป็นเหมือนบ้านเหรอ
เหมือนบ้างเหมือนบ้างครับผม
คือร้านแบบอยู่ชั้นสองแบบเนี้ยทุกคน คือถ้าเราเดินผ่านไม่รู้ว่ามีร้านด้วย ใช่ นอกจากว่าคนจะพามาจริงๆ โอ้ ข้างในคือเป็นร้านจริงๆทุกคน สลามอะลัยกุมครับ แต่ก็
ฮัลโหลสลามครับ
โอ้
เป็นไงบ้างแฟน
ได้ได้
นี่แหละครับ โอ้ทุกคนครับไป โอ้เป็นร้านจริงๆเลย ผมไม่รู้ถ้าไม่ไม่ถ้าเดินผ่านแล้วแบงค์เขาไม่บอกคือไม่รู้เลยว่ามีร้านเลย
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
มันเป็นร้านที่แบบนักเรียนรวมกันใช่
ร้านนักเรียนนักเรียนจะรู้กันใช่ไหมแบ
ใช่ใช่ใช่
คนเยอะไหมแบ
ไม่เยอะค่ะช่วงนี้
คือเพราะว่าปิดเทอม
จะเยอะตอนเย็นๆตอนนี้
อ๋อ
อืม
ช่วงเย็นๆใช่ไหมโอ้ทุกคน เป็นเป็นร้านจริงๆนะ แบบมีโต๊ะพร้อมเมนูอะไรแต่ว่า คือถ้าเราไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีร้านจริงๆอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่ามีร้าน โอเค นี่เมนู
อ่ะดูเมนูดูเมนูได้เลย
คือเหมือนบ้านเราเลยใช่ไหม
เหมือนบ้านเราเหมือนบ้านเรา
อ่ะเหมือนบ้านเราค่ะ
โอ้โห มีพริกไทยอย่างเงี้ย
มี
พริกเผาพริกเผาพริกเผา
พริกเผาพริกเผาพริกเผา
อืม
มี
มันจะมีเป็นน้ำพริกแบบนี้ค่ะทำกันเองนักเรียนทำกันเอง
อ๋อ โอ้สุดยอดนะทุกคน
อ่านี่เป็นภาษามลายู
ภาษามลายูเลยนะ
ใช่ภาษารูมี
อ่า
ก๋วยเตี๋ยว ayam
เบียซา
biasa แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว daging biasa
เบียซา
เราเอาเป็นก๋วยเตี๋ยว โอ้มีต้มยำด้วย โอ้
ใช่ค่ะ
ต้มยำด้วย
งั้นผมเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่แล้วกัน ผมมีซีฟู้ดด้วยงั้นผมเอา <laughs> ก๋วยเตี๋ยวต้มยำซีฟู้ดแล้วกัน
ดูให้ดีก่อนนะยูจะเอาอะไรยูจะเอาอะไร
หลายใจหลายใจ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ดูแต่ต้มยำ
ซีฟู้ดหรือว่าไก่หรือจะเอาอะไร
มีไก่มีเนื้อมีซีฟู้ดมันเพิ่มท็อปปิ้งได้ค่ะมีท็อปปิ้งข้างบน
อ๋อ
อันนี้ท็อปปิ้งเพิ่ม
ซีฟู้ดนี่คือ เอ่อกุ้ง
อ่ากุ้งแล้วก็มีเนื้อมีไก่
จะเห็นได้ว่าในเมนูเนี่ยเขาจะเขียนเป็นภาษามาลายูอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีนักเรียนหลายหลายประเทศไงอย่างเช่นอินโดมาเลก็จะอ่านมาลายูได้หมดใช่ไหม
ใช่มาเลย เออใช่ อืม
แต่ภาษาไทยถ้าเราจะเขียนภาษาไทยเขาก็เข้าใจอยู่ดี
อืม
เขียนงั้นเราเขียนภาษาไทยก็ได้ไหม
เนี่ยมีมีเมนูภาษาไทย
อ๋อเมเมเมนูภาษาไทยก็มีเหมือนกัน แบร์ร้านร้านแบร์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
เจ้าของร้านอยู่ข้างใน
ข้างในอ๋อข้างในนี่ว่าร้าน แบร์ก็มากินเหมือนกัน
มากินค่ะ
อ๋อมากินเหมือนกันคือเราสองคนอะชอบกินชาเขียวมากแต่พอมาที่เนี่ยเราหาไม่เจอนะเมนูเมนูชาเขียวแบบร้านของอาหรับที่เราเคยเข้าอ่ะมันมีแต่อะไรไม่รู้
ไม่มี
เออไม่เห็นไม่เห็นอะชาเขียวแต่ที่นี่มีโอเคสุดยอดอะเจอร้านนี้จะได้กินทั้งชาเขียวจะได้กินทั้งก๋วยเตี๋ยวที่เราคิดถึงนะฮะทุกคนทั้งที่เราอยู่ที่อียิปต์นะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอก นี่นะทุกคน นี่คือระเบียงนะ คือเป็นเหมือนบ้านเขาอะทุกคนเป็นบ้านแล้วก็เหมือนเปิดร้านไปด้วยนะทุกคนเออระหว่างเรียนอะไรเงี้ยก็ถือว่า สุดยอดนะสุดยอดไอเดีย เรามีฝีมือการทำอาหารอยู่แล้วเราก็แค่ ทำให้มันเป็นระบบวางระบบแล้วก็เปิดร้านอะไรประมาณนี้ทุกคนนะแบ่งเวลาได้อะไรก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะเดี๋ยวเรารออาหารนะทุกคนเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนนะเพราะว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าแบกเขาก็มาสักพักนึงนะ เออ เขาน่าจะมาก่อนเรานี่ชาเขียว ชาเขียวมาแล้วนะฮะเอาจริงนะผมผมโคตรยาวเลยแต่ว่าผมไม่อยากตัดเพราะว่าเราอยู่ที่อียิปต์ไงคือผมไม่ไว้ใจช่างที่นี่
นี่แต่ที่นี่เหรอ
คือผมก็ว่ามันจะเป็นอียิปต์สไตล์แล้วถ้าผมตัดแล้วมันแบบ
นี่นะ
ไม่เข้ากับผมอ่ะผมก็แบบ <laughs> คือเขินอ่ะ
งั้นไปหาไหม
เอาจริงนะผมก็รู้สึกรุงรังกับผมตัวเองเหมือนกันคือมันยาวมากไงผมตัดล่าสุดนี่คือก่อนมาแล้วผมอยู่นี่มันเดือนหนึ่งไงคือผมไม่กล้าตัดที่อียิปต์จริงๆ
ผมก็กลับมาอยู่
คือมันก็สวยแหละมันเป็นสไตล์ของเขาแต่ว่าผมผมไม่กล้าตัดไม่ไม่รู้ทำไมผมรอกลับที่ไทยอีกอีกสองวันผมกลับไทย
อยู่ห้องบังอะ ถามว่าผมติดไว้ห้องบัง
ค่อยตัด
เฮ้ยอร่อย
<laughs> อร่อยเหรอโอเคเดี๋ยวผมลอง
มันหวานเกิน
หวานเกิน
ไง
เดี๋ยวผมลองบ้างนะ
ผมก็ไปบ้านมาผมก็หาย
ชาเดี๋ยวผมจะลองชาเขียวไทยที่อียิปต์บิสมิลลาห์
แต่ไม่ได้ถามว่า
อร่อยอร่อย ชอบ มันหวานกับว่าไป หวานน้ำตาล
หวาน หวานหวาน
ตาดตาดหวานนมข้นเอ่อตาดหวานนมนม
หวานหวานกำลังดีหวานกำลังดีผมโคตรคิดถึงรสชาติประมาณนี้เลย
อ๋อบางอย่างในห้องตรงนั้นนี่
อ่าลองชาเย็น
แบบใช่เย็นเอ้ยtak
อืม
angkat saya.
เดี๋ยวผมลองชาเย็น
กึ่ง
Ambil tak tak angkat mana tak tahu.
อ่านี่นี่
กึ่งหัวห้องไอ้บ้า
Kau
ชาไทยเลย
ชาไทยเลยทุกคน เข้มข้นมาก
ห้องห้องไอ้บ้ามันจะโดนแดดเช้าเลยนะ
แบบ เนี่ยน้ำที่เรากินประจำมันต้องอย่างเงี้ย
ใช่
ห้องร้อนหนาวให้มันตอนเย็น
นี่เรากินน้ำอะไรนะกินแต่เป๊ปซี่ด้วย
แต่แดดเย็นมันไม่ได้
แก้วละยี่สิบห้าบาทก็ถือว่าพอๆกับบ้านเราแล้วแหละ ผมเห็นเป็นพริกเผาอย่างนี้ด้วย โคตรคิดถึงเลยทุกคน
แต่อันนั้นก็ใส่ไม่ได้มันเล็กไป
อืม เนี่ยพริกเผา
ตอนลองใส่
โอ้โห
พริกเผาแบบบ้านเราเลยทุกคน
กลิ่นหอม กลิ่นหอม
แซ่บอีหลีแน่เดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวผมมาม่ามานะผมจะกินแบบเต็มที่เลยดีไม่ดีเราซื้อสองถ้วยเพิ่มเลยอ่ะ
มันเล็กกว่าหัวผม
คือเราโคตรคิดถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวมากๆนะ
เพราะว่าจากมานี่ยี่สิบสามสาม
เกือบเกือบสามสิบวันอ่ะไม่ได้ไม่ได้กิน
สามสิบวัน
ไม่ได้กินอะไร
เส้นเลย ผมกินกินเส้นล่าสุดก็คือสปาเกตตี้ที่
กิน
ฉันตั้งตอนสองร้อยบาทเลย
เป็นลาซอที่แม่ยู
และ
ไป
ซุฟทำให้
ซออ่า
เถอะ
อ๋อ
ก็คือเขาพยายาม ทำละซอแต่ว่ามันไม่มีเส้นเหมือนบ้านเรานะก็เอาสปาเกตตี้มาทำแล้วก็แกงละซอ ใช่นั่นคือใกล้เคียงสุด
แกงทำเองด้วยอร่อยด้วย
อร่อยอร่อยฝีมือแม่ยูซุฟอร่อย ต้องชมแหละ มันมันชมขนาดนี้แล้ว
ผัดเผ็ดเป็นไงต้มยำเป็นไง แล้วก็ไก่ไก่นะ
แม่ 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 <coughs> ยูซุฟทำได้ทำได้หลายอย่างมาก ผมได้กินอาหารไทยตลอดเลยช่วงที่อยู่บ้านยูซุฟแต่มันจะเป็นข้าวส่วนใหญ่ไงแต่ก็ก็ยังดีแต่เส้นนี่คือไม่ได้เลย ไม่ได้กินแบบหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี่คือเหมือนบ้านเราเลย
เหมือนบ้านเราเลยเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เขาใช้เส้นเหมือนบ้านเราไหม
ใช้เส้นแบบบ้านเรา
เขาเขาสั่งมาเหรอ
นี่คือเอาแบบแบบอบแห้งแล้วก็มามาต้มมาที่นี่
อ๋อเบสเนี่ยเหรอ เส้นมันตอนมันแห้งอ่ะเอาตัวไปต้ม
เออคือเห็นก็คือเขาเขาซื้อเขาสั่งมาจากไทยหรือว่าเขาก็หาแถวอียิปต์เหมือนกัน
เออนั่นแหละ ใช่ แล้วไม่มีแค่ Egypt อะไร
เพราะ เพราะที่นี่มันมีร้านอ่าร้านของขายของไทยแบบ
อ๋อก็คือก็คือเส้นที่เราจะกินมาเดี๋ยวก็คือเส้นของไทยเลยเขาใช้ของไทยทุกอย่างทุกคนนะแม้แต่เส้นก็คือเขาไปซื้อมาจากร้านที่เป็นร้านนำเข้าอะนะ
มีเหมือนกัน อืม
ก็มาทำขาย จะเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวราคาจะแพงหน่อยหกสิบต่อถ้วยเนี่ยก็ถือว่า
ราคาปกติแล้วราคาปกติแต่ณปัจจุบัน
ปกติแหละแต่ถ้าเทียบกับบ้าน คือถ้าเทียบกับบ้านเราอ่ะมันก็สูงอยู่แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าของมันนำเข้าไง
ใช่
ผมสังเกตเมื่อกี้นะราคาก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนะ แพงไหมผมว่าก็มันก็ไม่ได้แพงนะปกติปกติ
แต่สำหรับประเทศไทยอ่ะแพง
ถ้าถ้าเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรานะบ้านเราเนี่ยยี่สิบสามสิบ
มัน ใช่ประมาณยี่สิบห้า
แต่นี่หกสิบอะก็ถือว่าแพงแต่เข้าใจได้เพราะมันเป็นของนำเข้าไงเส้นคือเขาต้องไปนำเข้าไปซื้อของนำเข้าภาษีภาษีอะไรอีกไง เข้าใจได้เข้าใจได้ราคานี้แต่มันก็ไม่ได้แพงเวอร์เข้าใจไหมมันไม่ได้แพงแบบร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบอะ มันก็อยู่ราคาหกสิบราคาราคานักศึกษาอยู่ดี ตื่นเต้นอะทุกคนตอนนี้เขากำลังทำเส้นอยู่แต่ว่าน่าจะสักพักเหมือนกันเพราะว่าโต๊ะของแบกข้างๆเมื่อกี้เข้ามาก่อนเราเขายังไม่ได้เส้นเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะต้องรออีกสักพักเหมือนกันเดี๋ยวปิดกล้องก่อนเจอกันมาเดี๋ยวโอ้มาแล้วฮะทุกคนดู เออ
อ่ามีมาม่า
ดูนี่กุ้งฮะทุกคนซีฟู้ด อ่ะดีไป
นี่ซีฟู้ด
<laughs> นี่
ถ้ากูไม่แบ่งให้มึงหรอกเว้ย
นี่คือซีฟู้ดทุกคนดู
อันนี้ผมพิเศษ
อันนี้คือไก่
พิเศษตับ
พิเศษตับอันนี้ของผมใช่ไหมโอ้โหโคตรเยอะทุกคน
ใช่
โคตรเยอะทุกคน คือนี่ฮะทุกคนนี่แหละก๋วยเตี๋ยวที่แบบบ้านเราจริงๆทุกคนเหมือนบ้านเราจริงๆเห็นแล้วคือแบบน่าทานมาก แต่ว่าผมไม่กินไก่แต่ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ สบเปลี่ยนกันไหม อ่ะก็ให้ไก่มึง ไม่กินไก่ไปเลย
อ้าว
เออไม่เป็นไร คือผมกินไก่แต่กินกินน้อยไง
เอาเงินไปเลย
ปีสี่อะ
เดี๋ยวก็เราขโมยกุ้งของมันมา
เดือนละสอบเลยนะ
เอาไปเลยเอาเอาหมดไปเลย
นี่
แต่ของอาหรับนี้ไม่ยาก
ของผมอ่ะ
คุณ
ผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วก็ผมสั่ง
เราต้องผ่านบริษัทเราถึง
งานงาน
เป็นเพิ่มเส้นมาม่าด้วยไงก็เลยเยอะมากครับทุกคน
เราไม่สามารถไปซื้อหุ้น
เพิ่มเพิ่มพิเศษ
จากตลาดหลักทรัพย์โดย
โอ้ใจดีว่ะให้กุ้งเพื่อนทุกคนดู สุดยอดจริงๆเดี๋ยวผมจะลองชิมแบบไม่ใส่พริกเผาก่อนนะ
ไม่สามารถทำได้
โอ้โหได้กินได้กินนี่คือแบบ
โอ้โหเฮ้ยเส้นอ๋อเส้นเส้นเป็นอย่างนี้
ได้กินนี่คือแบบชอบมากเลย เออเส้นเป็นอย่างนี้ทุกคน
สามารถ ลงทุนได้
คือเส้นไม่ได้เหมือนบ้านเรานะแต่มีความคล้ายอยู่นะ
อืม
เนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมลองนะสุดละ
มันก็คือคือถ้าเทียบกับเรามันก็ถูกกว่าเรา
ลืมอ่ะ
โคตรแซ่บเลย
ลืมบอกลืมบอกว่าไม่ไม่กินเผ็ด
มองว่าเพราะว่า
ต้มยำ
อะไร
ต้มยำจริงๆเผ็ดด้วย <coughs> โคตรแซ่บเลยอ่ะ
ซีฟู้ด
คือผมให้เงินเรา
อือหือ
แล้วตังก็เอาเงิน
อันนี้ที่เราอยากกินมาก
ไปทำบริษัท
รสชาติประมาณนี้แหละ
อืม
อืมแต่เขาเงินเรา
เส้นก๋วยเตี๋ยวเขาดูแปลกๆนะคือไม่เหมือนบ้านเราอ่ะแต่มันมันก็คล้ายอ่ะ
ไปหัวเตียง
ฮะ
กินไม่ได้
ไอ ไอหัวโชว์อะ
อืม
หัวหุ่นโชว์อะ
นี่ลูกชิ้น
ไอที่ต้องไปซื้อรุ่นนั้นมาใส่
ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
อืม
ลูกชิ้นไก่
อืม
อืม
ใช่ป่ะ
เวลา
เด้งไหม
อืม
เรื่อง
พอข้างในมัน
อร่อย
ข้างในหมวกมันเป็น มันเป็นอะไรนะ
อืม
เป็นหมวกไม้อ่ะหมวก
ข้างในอะนะ
หมวกสานอ่ะเออ
ฟินมาก
เป็นไม้บางๆเนี่ย
เนี่ยรสชาติอาหารไทยทุกคน
ข้าง
อ่า
ต้องเผ็ดต้องแซ่บแบบนี้
ในอะ
หมวกไม้บางตัวโบราณเก่าๆอ่ะ
กูเป็นคนอาหรับเนี่ย
ใช่
อืม
เป็นคนอาหรับกินเผ็ดไม่ได้
ผมว่ามันมันมันจะได้กี่ทรงใช่ปะล่ะ
อืม
ดูแลยากมาก
หมวกกันนะ
แต่ชอบคนไทย
ทำไมอ่ะ
มันทนความชื้นไม่ได้ไง แล้วบ้านเราเรียนชื้น
หนุ่มไทยใช่ไหม
หนุ่มไทยไม่สาวไทย
สาวไทยอ่ะ
แต่เขาไปเปลี่ยนคู่มาแล้วนะรอบนี้
เดี๋ยวพูดด้วย
<coughs> โคตรเผ็ดโคตรร้อน
เราพูดของอะไรมาใส่นะพอดี
อืม คู่ของนี่แหละคู่ของอุลามะที่ชิง
อืม
นักโคลีสีฟ้า
อืม
คือเพื่อนๆดูคลิปอ่ะอาจจะรู้สึกเฉยๆมันก็แค่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเหมือนบ้านเราใช่ไหมแต่สำหรับผมอะตอนเนี้ย
ฝั่ง
คือผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยแล้วแบบ มันหลายวันมากที่เราไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ย การที่ได้มากินอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว้าวจริงๆรู้สึกแบบ
เราทำอย่างนั้นเลย
อาชีพเลย
ใช่อ่ะเนี่ยคืออาหารของเราที่ที่เหมาะกับเราอ่ะหลังจากที่เรากินแต่เคบับกินแต่อะไรไม่รู้ทุกคน
โห
กินแต่โรตีอะไรเงี้ย
สั่งเขาด้วยแล้ว
ได้เหรอ
อืม
ไก่นุ่มมาก
ว่าว่าแพงเลย จริงรอบนี้กินเผ็ดไม่ต้องพูดไม่มีใครรู้
อืม เดี๋ยวลองลูกชิ้น
ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะเนี่ย ถึงปีหนึ่งก็
โคตรเผ็ดเลย
ก็เท่ากับใช้เวลาไปอยู่ดี
คือผมอะชอบแนวคิดของคนขายนะ คือเข้ามาเรียนที่นี่ไง แล้วระหว่างเรียนอ่ะก็แบ่งเวลาเปิดร้านเป็นการสร้างรายได้ไปด้วย
แต่ได้
ตัวเองก็ได้เรียนเป็นความคิดที่เจ๋งมากเลยนะ
ทำเต็มที่
คือไม่เสียเวลา ได้ทั้งเรียนได้ทั้งทำงาน
สอบหน้าได้ไงก็รู้ปีนี้
สุดยอดเลย
เด็กพวกนี้มันคือ โหมันไม่มีนะเอาตรง
สอบไม่นี่ใช่ป่ะสอบแบบ
ไหวไหมซด
ใช่ป่ะ
อืม
ๆใช่ใช่
ไหวไหม
สอบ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 
ตามตามตามที่เรานี่ไปเราก็ว่าเราทำได้ใช่ป่ะล่ะ
ไม่น่าไหว
โอ้ย
โอ้อยากให้อยู่ต่อ
ได้อยู่ต่อดี
ทุกอย่างมันมีมันสนุก
ใช่ใช่
แต่บางทีก็รู้สึกเสียหน้านะ
ยังไงบ้าง
มันมันเป็นเรื่องที่ต่อต้อง
อร่อย
มาบ่อยไหม
ต่อสู้กับใจอยู่
มาบ่อยอยู่เวลาคิดถึงอาหารไทยแบบนี้คือมามามากินแหละ
เรื่องเนี้ยใช่ เรื่องใจเลยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไหนเลย
มาที่นี่นะ
ใช่
ไปอยู่นี่มาแปดปี
แปดปี
คิดถึงคิดถึงอาหารไทย
คิดถึงอาหารไทยก็มามากินร้านอาหารไทยแบบนี้แหละก็ได้อุดหนุนเอ่อเพื่อนๆไง
ยังไม่จบอีกแล้ว นู่นนี่
ครับ
อืม
นั่นนี่นะเนี่ย ในขอบเขต
สะใจมากนะฮะผมกินเสร็จแล้วนะ ยูซุฟกินไม่หมด
ไม่ได้กินไม่ได้ไม่รอด
มันอยู่นิ่งไม่ได้เลยเมื่อกี้
เด็กอร่อย
แล้วแบบผมกินอยู่นะมันนั่งดิ้นอยู่แต่ผมไม่ได้ถ่ายไง
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มเริ่มหายละเพราะกินเออดื่มน้ำ
เริ่มดีขึ้นแล้วนะ ผมแม่
หมดเลย
ของแม่เผ็ดไหม
พอปานกลางเพราะว่าไม่ใช่ต้มยำอันนี้คือทำ
ธรรมดาอ่ะ
ธรรมดา
โคตรเผ็ดไม่ลองปะ
เบคลองแล้ว เมื่อกี้เจ้าของร้านเขามาให้น้ำด้วยคนละแก้วเขาเลี้ยงน้ำนะฮะ ก็เป็นน้ำโซดานะ
อืม
อร่อยดีเลยคือเราเผ็ดไงแล้วน้ำชาเขียวที่เราสั่งรอบแรกมันหมดแล้วนะเราเติมน้ำเปล่ากัน เผ็ดจริงสะใจมากทุกคน
สะใจ
ร้านอาหารในอียิปต์นะฮะทุกคนดู ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอย่างนี้ด้วยสุดยอดฮะ
โอ้นี่เดี๋ยวโอเคไม่กล้ากินไม่งั้นเลย
อ่ะกินดิอ่ะลองเพื่อคนดูอ่ะถ้ามึงกินแล้วเดี๋ยวคนดูจะตามไปติดตามไอจีมึง โอเคทุกคนประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ผมจะไปแล้ว เรามีถ่ายที่อื่นต่อก็ไปเป็นคลิปหน้าแล้วกัน <coughs> พูดไม่ค่อยชัดเลยเพราะว่ามันเผ็ด ไปฮะทุกคนโชคดีที่คุณโทรติด
เส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝันแต่